สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสองสิ่ง ถ้าไม่รู้อย่าเพิ่งซื้อแคร้งทวิน แคร้งทวินเนี่ยข้างล่างเนี่ยเปมจะไม่ตรง เพราะฉะนั้น ขาตัวนี้ มันจะต้องเอียง ขาตัวนี้ต้องเอียงปุ๊บ พอเวลาใส่มันจะเข้าล็อกพอดี เพราะเป เปของทวินมันเอียง และด้านหลัง ต้องมีตัวล็อกด้วยนะครับ เพราะว่าการการกระดก เดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่ให้ดูนะครับ ขา ขามันเอียง เพราะฉะนั้นเวลาใส่ เราก็ต้องใส่เอียงเอียง เอียงปุ๊บ พอเข้าไปได้แล้วปุ๊บเราก็ดึงขึ้น แต่ถ้ามีปืนพวกปืนอะไรเนี่ยครับ เวลาใส่จะดีกว่า เพราะว่ามันสามารถหมุน หมุนปุ๊บ งานจะเข้าง่าย แต่ถ้าไม่มีก็ก็เราก็ไม่รู้ จะยากนิดนึง ถ้ามีปืนอย่างนี้ปุ๊บ มันจะหาศูนย์ง่ายเวลาใส่น็อต นะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ ก็มาใส่น็อตเบอร์สิบสามตัวนี้ ล็อกไว้ก่อน เพื่อไม่ให้มันดิ้นหลุด โอเค แล้วก็มาด้านหลัง ข้างหลังนี่ น็อตคู่หลังนี่ยังไม่ต้องใส่นะครับ น็อตตรงนี้จะมีน็อตตรงนี้นี่มี ตรงนี้จะใส่ไปหมดน็อตยกเว้นคู่หลังเพราะว่าเราจะมาใส่ประกบกับตัวนี้ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ตัวนี้มันจะฟิตนิดนึงครับเพราะกันสั่น แต่ว่าให้อยู่ข้างใต้แข็งสุดเลย ยัดเข้าไป รูมันจะตรงกันพอดี ปุ๊บ เราก็ใส่น็อต เราก็ดูอันล่างให้ตรง ถ้าอันหนึ่งตรง อีกอันหนึ่งต้องตรง เพราะว่า ทุกตัวมันยึด กันหมด เป็นตาข่าย โอเค แล้วเราค่อยขันน็อตเข้าไปตัวนี้ ไม่ไม่ต้องไขแน่นครับ โอเค ดูพักเท้า เราต้องจัดทรงทุกอย่างให้โอเคก่อน แล้วเราค่อยขันแน่น เราก็จะมีน็อตเบอร์สิบด้านนี้อีกหนึ่งตัว ใส่เข้าไป ส่วนด้านเนี้ย หลับตาใส่ยังได้นะครับ เพราะว่ามันตรงอยู่แล้ว โอเค เราก็ใส่ไปปั๊บ การใส่แข้งทวินนี่ไม่ยากนะครับ แต่มันยากตรงที่ไม่มีช่องใส่นะครับ โอเค เสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาไขตัวนี้ให้แน่น เราก็จัดทรงข้างหน้า ตรงออยนี่ก็ให้มันสนิทปุ๊บสนิทปุ๊บเราก็ไข ไขตัวนี้ให้แน่นปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 และส่วนด้านหลังแล้วก็ล็อกน็อตเบอร์สิบ ปึ๊บครับนี่ครับ อยู่แน่นอน โอเคสิ่งหนึ่งให้รู้ไว้ อกมันจะเอียงเพราะฉะนั้นมันจะใส่แข้งของตัวอื่นไม่ได้เลยนอกจากตรงรุ่นของมันอันที่สอง อันที่สองด้านหลังต้องมีตัวยึด ถ้าถ้าถ้าเป็นแข้งอันนี้เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงหนึ่งมันจะไม่กระดกเพราะว่ามันใส่น็อตตัวเดียวผมเห็นส่วนมากเขาใส่น็อตตัวเดียวพอขับกระแทกปุ๊บมันมีตัวยึดแต่ไม่มีตัวยัน มันก็จะสั่นและไม่ตรง ส่วนตัวนี้จะมีตัวยึดตรงนี้ เบอร์สิบสามตัวหนึ่งแล้วก็ด้านหลัง ใช้เป็นโครงยึดอยู่แน่นอนชัวร์ๆครับ เรียบร้อย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่า ไปซื้อ ที่มันไม่ตรงรุ่นเพราะมันตรงรุ่นปุ๊บ มันจะใส่ไม่ได้เลยจะเสียเลยเห็นลูกค้าหลายคนมาบ่นว่าซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าเปตัว ทวินสองห้าศูนย์เนี้ย มันจะเชื่อมเอียงมันจะไม่ตรงเหมือนรุ่นพวกสองร้อยพวกร้อยห้าสิบ จากที่ผมเคยทำมานะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากลูกค้าไว้อย่าเสียตังค์โดยไม่ใช่เหตุครับขอบคุณมากครับ